สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Medellin ข้าคือลูกเจ้าพ่อมั้ง เราทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวอันน่าทึ่ง แต่เรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่บ้าระห่ำสุดๆ มันเริ่มต้นขึ้นมาสามวันก่อน โดยโทรศัพท์สายนั้นของพี่เรดา เจ้าของชมรมคนนี้ค่ะ พี่แกคือตัวแป้งในย่านนี้ ส่วนนี้ก็พี่สแตนเพื่อนซี หลังจากที่แม่พี่แตนตาย ครอบครัวพี่ดาก็รับเลี้ยงพี่สแตน พี่แกเปรียบเหมือนลูกคนที่สาม พี่เรดาฝันอยากเป็นแชมป์นักมวยมาตลอด แต่เขาไม่เคยกล้าพอที่จะขึ้นชก จึงฝึกเด็กๆในยิมและแปะรูปตัวเองบนผนัง นอกจากนี้ยังเป็นโค้ชมวยให้พี่สแตนด้วย นายเชื่อใจฉันไหม ฉันรู้จักหมอนี่ดี นายเอาชนะได้แน่นอน ปากร่วงหมัดเดียวพี่แตนจอด ไหนมึงบอกกูเอาชนะได้ไงฟ้า พี่เรดามักจะหาเรื่องซวยมาให้พี่สแตนเสมอๆ และนี่ก็คือบราฮิม น้องชายแท้ๆของพี่เรดา เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ชอบเลียนแบบไอดอลสายเทา อย่างอดีตเจ้าพ่อแก๊งค้ายาที่เสียชีวิตไปแล้วชื่อเอสโคบา แล้ววันหนึ่งพี่บาฮิมก็ถูกแก๊งค้ายาลักพาตัวไปจริงๆ คนร้ายถ่ายคลิปพี่แกลงโซเชียลทำเอาผู้คนแตกตื่น ตอนนี้ไม่ว่าเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่ข่าวพี่บราฮิม ซึ่งเมื่อเรื่องถึงหูพี่เรดาก็ร้อนใจเรียกประชุมชาวแก๊งทันที ชาวแก๊งที่ว่าก็คือนักเรียนในชมรมมวยนั่นแหละฮะ พวกมันยามเรา ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เลย
เราต้องสั่งสอนมันว่าอย่ามาแย้มกับคนฝรั่งเศสใช่ใช่เกิดอะไรขึ้นนะพี่สแตนที่ตามมาทีหลังเป็นงง
ใช่โย
เพื่อนเลยเล่าเรื่องบราฮิมให้ฟัง ส่วนพี่เรดาก็ปลุกระดมชาวแก๊งให้ออกไปล่าคนร้ายด้วยกัน พร้อมสำหรับสงครามหรือยังพร้อม
เย้
พรุ่งนี้เจอกันที่สนามบิน พวกนายจะไปที่นั่นใช่ไหม ไปพาตัวน้องชายฉันกลับมา
โอ
ได้เลยแผนของพี่เรดาทั้งง่ายและบ้าระห่ำพาทีมไปบุกโคลอมเบียและสู้กับแก๊งค้ายาเพื่อพาน้องชายเขากลับมา
้
โย
โอ้
ทุกคนฮึกเหิมพร้อมตะลุยเฟแต่ไงลงคืนแมงลงโจงเงี้ยดึงดึงดึงผู้โดยสารที่จะไปโคลอมเบียกรุณาขึ้นเครื่องนี่เป็นเสียงประกาศเรียกครั้งสุดท้ายค่ะ เวนเอ้ยไอ้พวกตะไลนั่นมันเทเรา มันเทฉัน พวกมันทุกตัวเลย ไม่ใช่ทุกคนรักนุ่มๆคุณพี่คนนี้คือชาฟีกเราอาจจะไม่ทันสังเกต แต่เขาเป็นลูกทีมของชมรมมวย เห็นตัวเล็กอย่างเงี้ยแม่งอวดดีสุดๆ ทั้งสามรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก พี่สแตนรู้ดีว่างานนี้พี่เรดาต้องหัวร้อนจนอาจจะเกิดเรื่อง แต่ก็ยอมมาด้วยเพราะเห็นแก่เพื่อนพี่ดาจองโรงแรมเดียวกับที่น้องชายมาพัก พี่แกพูดภาษาสเปนได้ จึงถามเบาะแสของน้องกับพนักงานโรงแรม พนักงานก็บอกว่ารู้จักคลับที่อยู่ในรูป มันชื่อบาราปูตา เป็นคลับเปลื้องผ้า สถานที่อันตรายที่รวมพวกน่ากลัวน่ากลัวไว้ พี่ดาเราก็จัดมาเลยฮะ ขณะที่สองเพื่อนนั่งจ้องสาวเต้นลูดเสาตาเป็นมัน พี่เรดาก็คอยสอดส่องในร้าน ซึ่งก็มีแต่พวกน่าสงสัยเต็มไปหมด แล้วก็บังเอิญแม่สาวลูดเสาพูดฝรั่งเศสได้ พี่เรดาจึงถามเบาะแสของน้องชาย ก่อนจะถามหาหัวหน้าแก๊งค้ายาของที่นี่ ฉันจะเจอเขาได้ที่ไหน พวกคุณไม่อยากรู้จักเขาหรอก ที่นี่ไม่มีใครพูดถึงเขา พอเห็นว่าสาวดูกลัวๆ พี่สแตนเลยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ น้องชายพวกเราถูกลักพาตัว ถ้าคุณพอจะรู้เบาะแสอะไร โทรหาผมได้ทันที หลังจากนั้นเราจะไปกินข้าวกันต่อ ขอโทษด้วยฉันไม่เดทกับลูกค้า มีบาร์ที่ปลอดภัยกับพวกคุณมากกว่า รีบไปจากที่นี่เถอะ ยิ่งได้ยินพนักงานสาวพูดแบบนี้ พี่เรดายิ่งไม่ไปไหนค่ะ พี่ก็จะตามสืบต่อ แต่ก่อนอื่นขอหาเบียร์กระแทกปากซะหน่อย ด้านพี่ชาฟิกก็เพิ่งเจอที่เดท มีสาวมาเสนอขายโคเคนให้ เธอบอกของดีเลยล่ะ นี่นายอยากเสพเหรอ
อ้าว
ฉันก็ไม่
แต่โคเคนที่เนี่ยดีกว่าในฝรั่งเศส
ของธรรมชาติทั้งนั้น พวกเขาทำเอง ไม่ผสมอย่างอื่นเลย แต่ฉันไม่ยุ่งกับของพวกนี้หรอก ใช่ใช่คงจะแพงหูฉี่แน่ๆ
ผิดละแค่สองยูโรต่อกรัม
ถูกชะมัด คงดีกว่าคนเสพไม่น้อยอะแต่เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อพีโคเคน
แต่ทั้งคุณภาพและราคา อืม
ลองหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง เอาเงินมา บึกบึกบึก
ภาพตัดมาอีกที คุณพี่ทั้งสามก็เมาโคเคน เต้นสนุกสุดเหวี่ยงอยู่ในคลับ ตีกันต่อบนลีมูซีนและมาจบลงที่โรงแรม พนักงานยื่นกุญแจห้องให้ด้วยความเต็มใจ เพราะที่นี่มีไว้ให้แขกปาร์ตี้โดยเฉพาะ แต่ถึงจะเมายังไง พี่เรดาก็ยังหลอกถามเบาะแสแก๊งค้ายาเจ้าถิ่นจากเด็กเอ็นจนได้ รุ่งขึ้นในสามเกลอก็ตื่นมาด้วยความเมาบ้านหมุนกันเลยทีเดียวค่ะ พวกนายเป็นไงกันบ้างอะฉันอยากร้องไห้
ฉันด้วย ว่ากันว่าคนเราจะรู้สึกผิดหลังจากเสพโคเคนนะ
ฉันมีสายที่ไม่ได้รับจากแม่
โอเคโอเคพอ พวกเราจะมีวันเสพโคเคนหาเหวนั่นอีก
ไม่เอาแล้ว
พอแล้วมันทำให้ฉันฝันร้ายสุดๆ ฉันฝันว่าเราออกจากที่นี่ และขโมยรถที่จอดข้างนอกนั่น แล้วนายก็ไปบาลาปูต้า ส่วนเราก็รอให้แก๊งค้ายาโผล่มา เขาออกไปข้างนอกแล้วเราก็ตามเขา เราเถียงกันว่าใครจะลงไปจับเขาแล้วไอ้ชาฟิกกระโดดเป็นกระรอกบิน มันจับตัวเขาได้ ส่วนนายก็เริ่มซ้อมเขาฝันโคตรบ้าเลย
เออ เพื่อน
พี่ฟิกพี่ดาหันมามองหน้าพี่แตน ใช่ค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดแม่งเรื่องจริงพอมหนึ่งในสมาชิกแก๊งค้ายาโคลอมเบียถูกจับมัดไว้ พี่สแตนได้บอกให้ปล่อยตัวไป แต่พี่ดาไม่ยอม ก่อนจะสั่งให้พี่ชาฟิกถ่ายวิดีโอ
เอาละมาคุยกันจริงจังดีกว่า แกจับน้องฉันไป
ฉันก็จับคนของแกมาหนึ่งคน ยืนหมูยืนแมวกับไอ้หนุ่มนี่
ติดต่อเราผ่านโทรศัพท์ของไอ้หนุ่ม แล้วเราจะไม่ทำอะไรพวกแกเข้าใจนะ บลาฮิม ลื่นลูกปืน
นี่พี่เรดาเล่นใหญ่ ซึ่งหลังจากโพสต์วิดีโอลงโซเชียลของตัวประกันไม่นาน พี่บราฮิมก็โทรมา
นี่ไงฉันบอกแล้วผมมันต้องติดต่อมา <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่พี่ นี่ผมเองนะ บราฮิม
นายเป็นไงบ้างอะนะอยู่ไหนอะ
ผมอยู่โคลอมเบียครับ แต่คนละที่กับพี่ คือคือผมไม่ได้โดนลักพาตัว ผมแค่จัดฉากเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์อะครับ
มึงว่าไงนะ
และแล้วคนที่พี่จับมาก็คือลูกเจ้าพ่อของแก๊งค้ายาที่ใหญ่ที่สุดในโคลอมเบีย จิบหาย ทั้งสามหันไปมองหน้าตัวประกันเป็นตาเดียว แม่งยิ้มให้ด้วย
ตัดมาในด้านแก๊งค้ายาหัวหน้าแก๊งแมงเถื่อนจานแค่ลูกน้องทำพลาดนิดเดียวก็ยิงขาโป้งซึ่งมาเห็นคลิปวิดีโอที่ลูกชายถูกจับเจ้าพ่อก็โกรธจนหน้าสั่นรีบโทรหาลูกชายไอพีดาก็รับสายพี่สแตนบอกให้เพื่อนเจรจาอย่างใจเย็นๆตอนแรกพี่ดาแล้วก็พยายามข่มใจแต่พอถูกเรียกว่าไอหัวขวดเท่านั้นแหละพี่ดากูไม่ทนมึงว่าไงนะใครตายฮะมาดิกูไม่กลัวหรอก
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเขามีสิทธิ์โกรธเพื่อน
ทำไมอะมึงมาดิ
ไอ้ด้ากูบอกให้เบา
ไม่แน่จริงมึงมาเลยกูมีพวกในโคลัมเบียเยอะ
พูดอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่อง
ทั้งสองต่างด่าเป็นภาษาของตัวเองพอวางสายนายพีดากับเพื่อนก็รีบออกตามหาน้องชายโดยเอาตัวประกันใส่หลังรถไปด้วย
ปึ๊กปึ๊กเอาเฮ้ยปิดไม่ได้ติดขา
ก็ดันขามันเข้าไปดิเราตัดขามันไม่ได้นี่พี่หนวดโดนพี่เรดาต่อยจนสลบไปค่ะเลยขยับเองไม่ได้แล้วพี่เรดาก็สั่งให้พี่สแตนขับรถจากนี่ไปอีกสามชั่วโมงเพื่อช่วยบราฮิมแต่พี่สแตนไม่ขับจนกว่าพี่เรดาจะใช้คำพูดดีๆซึ่งมันก็มัวแต่เถียงกันจนแก๊งคนร้ายตามมายิงถึงทีปังพี่สแตนถึงจะรีบออกรถแมงซิงเป็น The Fast นี้คนร้ายยังดูเดือดเดือดพล่าน
ย่า
พี่สแตนจะใช้ skill ขับหลบคนร้ายใต้รถสิบล้อแบบเน่ๆแต่นั้นมันตัดต่อโว้ยไม่รู้ตายเป็นตาย
รุน
เชียสำเร็จว่าหลังจากสลัดคนร้ายได้ไม่นานบราฮิมน้องชายก็โทรมาบอกว่าคนร้ายบุกมาถึงโรงแรมแล้วพี่ดาจึงบอกให้น้องหนีออกจากห้องพี่ฮิมเราก็วิ่ง
Run.
พี่แกตั้งใจจะโดดผ่านปล่องลงไปในรถเข็นผ้าแต่อีแม่บ้านดันเข็นรถออกตอนโดดพอดีตับหักไหมละมึงสุดท้ายพี่บราฮิมก็ถูกจับได้หัวหน้าแก๊งสั่งให้ลูกน้องถ่ายวิดีโอตอนที่พี่บราฮิมถูกทรมานส่งไปให้พี่เรดาซึ่งพอพี่ดาเห็นก็ทนไม่ได้จึงคิดแผนเอาคืนโดยการจับพี่หนวดลงเรือแล่นไปกลางทะเลทีนี้พอคนร้ายปล่อยหมามากัดพี่บราฮิมพี่ดาแล้วก็โยนพี่หนวดลงน้ำจากนั้นก็ให้พี่ชาฟิกเทเลือดปลาล่อฉลาม
เอาไงทำไมปล่อยน้องกูลูกมึงโดนแดกแน่ยื่นหมูยื่นแมวไหมได้ได้อย่าทำอะไรลูกกูนะเรามายื่นหมูยื่นแมวกัน
ก็แค่เนี้ยโธ
โอ้
่
ยเหมือนมีตัวอะไรกำลังว่ายมาทางฉันเลยเอาฉันขึ้นไปที
ระหว่างที่พี่หนวดตะโกนขอความช่วยเหลือพี่สแตนก็เรือไปเห็นฉลามตัวบักควายว่ายอยู่ข้างหลังจึงพยายามสะกิดบอกพี่เรดาแต่มันก็มัวแต่โมจนฉลามเข้ามาใกล้พี่หนวดเรื่อยๆฉลามฉลามอยู่ข้างหลังเข้าชิหายฉลามจริงด้วยว่ายมาเร็วไอ้หนุ่มจัดท่าฟรีสไตล์เลย
แล้วแล้วเข้า
เวนมันว่ายตรงมาที่เขาเลย
ช่วยด้วยเวลาเร็วเร็วเร็ว
โอ้เวนว่ายมาเลยอีกนิดเดียว สามเกลือรีบดึงพี่หนวดขึ้นจากน้ำเกือบไปแล้วฉันว่ายทัน <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้นเองอะ
เออ
ทำไมทำหน้างั้นนะเกิดอะไรขึ้นฟืบเชี่ยเหลือแต่ตอฉลามแดกคาพี่หนวดทำเอาเจ้าตัวสลบไปเลยฮะด้านสามเกลือก็รีบพาพี่หนวดมาหาหมอที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็คือคลินิกรักษาสัตว์เห็นสภาพคนไข้ทีคุณหมอแทบช็อกเคยผ่าตัดแต่หมาล่าสุดต้องผ่าตัดขาคน ระหว่างที่รอหมอพี่สแตนก็ออกมารับโทรศัพท์สาวเปลืองผ้าที่บาร์คนนั้นโทรมาฮัลโหลฉันซินเทียนะคุณจับลูกชายแก๊งค้ายาไปทำไมผมไม่ได้ทำเพื่อนผมทำเจซินเทียต่อว่าก็จะถามเบาะแสเรื่องแก๊งค้ายาที่แท้เธอเป็นตำรวจค่ะอาเจรีบไปขอหัวหน้าทำคดีขอกำลังเสริมตามไปจับแก๊งค้ายาพรุ่งนี้แต่หัวหน้าไม่ให้เพราะเขาทุจริตตัดกลับมาที่พี่สแตนก็เดินมาเจอเจ้าหมาถูกขังอยู่ในกรงหนึ่งตัวหน้ากรงมีป้ายแปะอยู่พี่แกจึงเอามาให้พี่เรดาช่วยแปลมันกำลังจะโดนฆ่าเพราะถูกคนเอามาทิ้งไว้อะไรนะ
เออคุณครับผมผมผูกหลอดเลือดแดงและพันแผลบริเวณขาที่เหลืออยู่ของเขาแต่ขาเขาเสียเลือดไปมากถ้าไม่รีบถ่ายเลือดเขาต้องตายแน่ๆใครจะเป็นคนให้เลือดเขาดีครับฉันเองฉันให้เลือดได้ทุกหมู่ฉันจะช่วยชีวิตชายคนนี้เอง
พี่ชาฟิกอาสาเพราะไอ้เพื่อนสองตัวแมงเกียงกันไม่หยุดแล้วดูคนให้เลือดค่ะเช้ารุ่งคืนสภาพแมงซีดเป็นไก่ต้ม
ยังถ่ายเลือดไม่ครบเลยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดครับ
ใครไอ้ขาด้วนนี่เหรอ
ไม่ไม่ไอเตียต่างหาก
โอ้หมอไม่ต้องห่วงนะถึงจะตัวเล็กแต่เขาบึกบึนนะ
นั่นผมขออีกห้านาที
พรืบเชี่ยตกใจหมดจู่ๆพี่นวลก็ฟื้นขึ้นมาโวยวายขอความช่วยเหลือจากหมอพี่ดาพี่แตนจึงรีบพาเพนออกจากคลินิกรอบนี้แม่งใส่ท้ายรถพอดีเลยเว้ยไม่มีขาให้ตี ด้านพี่ชาฟิกที่เลือดแทบหมดตัวก็หยิบนมหมาในโหลมากินเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นส่วนพี่สแตนก็พาหมาในกรงขึ้นรถมาด้วยเพราะไม่อยากให้มันถูกฆ่าสามเกลอขับรถมายังจุดนัดพบเตรียมแลกตัวประกันแผนก็คือจะมีคนไปตรวจดูตัวประกันก่อนว่าปลอดภัยดีไหมจากนั้นก็เปลี่ยนรถและรีบเพ่นให้ไวที่สุดพี่เรดาเอาผ้าคลุมขาพี่หนวดไว้เรียบร้อยฮะซึ่งพอเดินไปดูน้องชายก็ปลอดภัยดีด้านคนร้ายก็เดินมาดูพี่หนวดบ้างทุกอย่างไปได้สวยแต่ในตอนที่สองฝ่ายกำลังเดินเปลี่ยนคันรถไอพี่หนวดมันก็พยายามกระดึบลงมาปากเรียบร้อยพอเจ้าพ่อเห็นลูกตัวเองขาด้วนก็สาดกระสุนทันทีทีนี้ก็วงแตกสามเกลอวิ่งหนีไปคนละทิศละทางโดยยังทิ้งบราฮิมไว้บนรถพวกพี่แกวิ่งหนีเข้าไปในชุมชนแก๊งเจ้าพ่อก็โทรสั่งให้คนตามจับทันที
Run.
สามเกลอวิ่งไต่หลังคาชาวบ้านลงมาดักรออัดคนร้ายหนึ่งคนเพื่อชิงมอไซค์ขึ้นมาเลยพวกฟึบฟึบก่อนนั่นน่ะเนาะเออซิ่งเลยบรึนแม่
เอ้ย
ปากแม่
เดี๋ยวรอกูด้วย
พี่ชาฟิกตกรถไอ้เพื่อนเวรก็ไม่ดูเลยแมงสิ่งนี้คนร้ายยังบ้าระห่ำจนเกือบตุยโชคดีที่เจอเจ๊ตำรวจยิงพอดีเธอตามมาช่วยส่วนพี่ชาฟิกก็วิ่งมาจนทันสามเกลอขึ้นรถไปกับคนตำรวจแต่ขับไม่ถึงไหนก็โดนคนร้ายอีกคนดักรอจังหวะที่พี่สแตนกำลังจะถูกยิงเจ้าหมาน้อยก็กระโจนใส่คนร้ายทำให้พี่แตนรอดตายเจ้าหมาช่วยชีวิตคนที่ช่วยมันไว้ส่วนเจ้าพ่อแก๊งค้ายาก็ตามมายิงลูกน้องที่ทำงานพลาดบนรถสามเกลอก็นั่งเศร้าเพราะคิดว่าบราฮิมคงถูกฆ่าตายไปแล้วก่อนที่เจซินเทียจะบอกความจริงว่าตัวเองเป็นตำรวจแต่ฉายเดี่ยวเพราะไม่มีกำลังเสริมเพราะหัวหน้าทุจริตเธอตามสืบแก๊งค้ายากลุ่มนี้มานานจึงรู้ความโหดของพวกมันดี คุณลักพาตัวน้องชายเขาพวกมันจะฆ่าคุณและครอบครัวคุณถึงฝรั่งเศส ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียสามเกลอและคุณตำรวจจึงตัดสินใจลุยกันเองตอนจอดแวะพักพี่สแตนก็ถามชื่อจริงของสาวเธอชื่อมาริซาคุณมาช่วยเราทำไมการสืบสวนของฉันล้มเหลวแต่ฉันไม่ยอมให้เจ้าพ่อแก๊งค้ายาฆ่าคุณแน่ฉันเสียใจเรื่องน้องคุณด้วยนะในขณะที่ทุกคนคิดว่าบราฮิมตายแล้วก็มีสายเรียกเข้าจากมือถือบราฮิมเขายังไม่ตายแต่ถูกแก๊งคนร้ายจับทรมานเจ้าพ่อเนี่ยนัดให้พี่เรดามามอบตัวซะถ้าไม่อยากให้น้องตุยเจมาริซาจึงพาไปหาชายคนเดียวในโคลอมเบียที่สามารถต่อกรกับแก๊งค้ายานี้ได้เมื่อมาถึงฐานทัพลับของชายคนดังกล่าวก็เกือบตุยเย่เพราะตาลุงนะแม่งจะยิงลูกเดียวเจมาริซาเลยรีบแสดงตัวอย่ายิงข้าฉันคือลูกสาวของเพื่อนร่วมทีมคุณที่ร่วมกันต่อสู้กับแก๊งค้ายาเราเคยเจอกันตอนเด็กๆโอ้โหฉันจำได้แล้วไม่เจอนานเลยมาให้ลุงกอดทีมาหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดตาลุงก็ถามพี่เรดาว่าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อช่วยครอบครัวไหมซึ่งพอพี่ดาบอกว่าได้ลุงก็พาลงมาที่ห้องใต้ดินลับจากนั้นก็หยิบอาวุธให้ไอ้สองเกลอมันก็เถียงกันว่าปืนใครดีกว่าเลยโดนลุงตบเพียเพีย
หุบปากเขาตบเราเหรอไม่มั้ง
เพียเพียอ่ะกูตบอีกรอบลุงแม่งโหซาดพอได้ปืนสองเกลอก็ต้องฝึกยิงให้เป็นภายในหนึ่งชั่วโมงถึงจะเป็นเพียงคนธรรมดาแต่งานนี้ต้องทำให้ได้ด้านพี่ชาฟีก็เป็นคนสำคัญที่สุดในภารกิจนั่นก็คือเหยื่อล่อพี่ก็ต้องยัด จี พี เอส เข้าไปในตูดรอให้คนร้ายจับตัวไปขังจากนั้นลุงก็จะตามรอย จี พี เอส และให้พวกพี่เรดาเข้าไปลุยโดยที่ลุงจะคอยดูจอมอนิเตอร์อยู่ที่ฐานเพื่อบอกทางหนีทีไล่ให้ส่วนเจมาริซาก็ไม่ได้ร่วมค่ะเธอจะไปรอทำแผนสุดท้ายหลังจากที่พี่ชาฟิกโดนจับเรียบร้อยไอ้สองเกอก็ออกลุยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากต้องขอบคุณลุงที่คอยบอกทางบอกพิกัดคนร้ายผ่านมอนิเตอร์
เราทำสำเร็จใช่เราทำสำเร็จโคตรแจ๋วเลย
สุดยอด
เอาละออกรถ
เดี๋ยวพวกพี่แล้วไอเตี้ยล่ะพามจีไอพี่ฟิกกูยังอยู่ในกรงแม่งลืมช่วยเพื่อนสองเกลอเกี่ยงกันอยู่นานว่าใครจะกลับเข้าไปช่วยก่อนจะตัดสินใจไปทั้งคู่และให้พี่บราฮิมรอในรถซึ่งรอบนี้ก็งานหินฮะเพราะคนร้ายรู้ตัวแล้วพี่สแตนต้องยิงคนตายเป็นครั้งแรกในชีวิตทั้งคู่ผลัดกันสาดกระสุนใส่คนร้ายรัวๆส่วนไอพี่ดาได้ทีปาระเบิดใหญ่ตั้มตั้มสนุกสิมึงพอช่วยพี่ซาฟิกและจัดการคนร้ายสำเร็จไอ้สามเกลอก็มัวแต่ดีใจจะไม่ได้ฟังที่ลุงบอกว่ามีคนร้ายอีกคนกำลังมาซึ่งก็สวยค่ะเพราะกระสุนหมดเกลี้ยงพี่ดาเลยท้าคนร้ายต่อยตัวตัวไอ้ตัวตัวที่ว่าก็คือพี่สแตนแม่งอัดกันไปน็อกกันมาจนกระทั่งคนร้ายหาจังหวะหยิบปืนขึ้นมาเลงสวยละเพื่อน
ใจเย็นพี่
พวกมึงเตรียมตัวตำสมองระเบิดพี่บราฮิมถือคาร์บอมมายิงคนร้ายหัวกระจุยต่อหน้าต่อตาพีพีทำให้ดังซีเนี่ยรอดอย่างวุดวิดจบภารกิจช่วยตัวประกันลุงก็บอกลาทุกคนส่วนที่เหลือพี่ดาและพรรคพวกต้องจัดการกันเองพวกพี่ก็ขับรถมาที่บ้านร้างของเอสโกบาไอดอลคนโปรดของพี่บราฮิมนี่คือแผนสุดท้ายที่ตาลุงคิดให้เขารู้จักบ้านลับของอดีตเจ้าพ่อค้ายาจึงแนะนำให้ทุกคนมาที่นี่โดยมีเจมาริซากับเจ้าหมาน้อยมาสำรวจก่อนแล้ว พี่บราฮิมเคยเห็นบ้านหลังนี้ในโซเชียลเขาจึงรู้จักประตูลับที่จะพาไปยังสวนและในสวนก็มีเครื่องบินส่วนตัวของเอสโกบาเหมือนที่ตาลุงบอก
มันยังใช้ได้คุณขับเป็นไหมได้ผมยังพอมีเวลาที่จะเรียนมัน
เออพี่สแตนจะเรียนขับมาสดๆร้อนๆนี่แหละทุกคนทำตามแผนอัดวิดีโอนัดให้เจ้าพ่อค้ายามาเจอกันที่นี่เจ้าพ่อที่หัวร้อนจัดๆก็เรียกลูกน้องในแก๊งทั้งหมดตามไปบ้านเอสโกบาพี่สแตนบอกลาเจ้าหมาน้อยและจูบลาเจ๊มาริซาก่อนจะมาฝึกขับเครื่องบินและไม่นานคนร้ายก็ตามมาค่ะพี่ชาฟิกพาพี่บาฮิมวิ่งมาขึ้นเครื่องส่วนพี่เรดาขังตัวเองไว้ในห้องกับรีโมทกดระเบิดบ้านนี้นะวางระเบิดไว้ทั้งหมดแต่จะกดสั่งการได้ก็ต่อเมื่อสัญญาณอยู่ภายในฉะนั้นหมายความว่าต้องมีคนเสียสละชีพเจมาริซาแอบบอกเรื่องนี้กับพี่เรดาพี่แกจึงเสียสละตัวเองโดยไม่บอกใครมาบอกอีกทีก็ตอนท้ายแล้วค่ะ
ฉันต้องทำเพื่อน
ไม่ถ้านายไม่ไปฉันก็ไม่ไปได้ยินไหม
สายไปแล้วฉันไม่มีทางเลือกออกไปจากที่นี่ซะไม่งั้นทุกคนจะตายหมด
พี่สแตนเอาเครื่องขึ้นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะยื่นวอให้พี่เรดาคุยกับน้องชายเป็นครั้งสุดท้าย
บราฮิมน้องรัก
เรดาพี่ทำอะไรอะ
ฝากดูแลแม่ด้วยนะ
ไม่
ดูแลแม่ให้ดีฉันรักแกนะ
ไม่เรดาเดี๋ยวพี่ตูดวางสายจากน้องชายไม่นานเจ้าพ่อค้ายาก็พังประตูเข้ามาหาพี่เรดาพี่ดาก็ไม่รอช้ากดระเบิดตูมบ้านทั้งหลังกลายเป็นกองเพลิงในทันทีส่วนทั้งสามก็ร้องไห้ให้กับการเสียสละของพี่เรดาและนี่ก็คือเรื่องราวของหนุ่มบ้านๆธรรมดาสามคนที่ลงเอยโดยการโค่นล้มแก๊งค้ายาที่ชั่วร้ายที่สุดในโคลอมเบียได้ไม่กี่เดือนต่อมาพี่บราฮิมก็ผันตัวเป็นเจ้าของชมรมมวยอย่างจริงจังเจมาริซาเจ้าหมาน้อยและตาลุงก็มีความสุขอยู่ในที่ของตัวเองส่วนพี่สแตนก็นั่งมองพี่เรดาผ่านป้ายบิลบอร์ดที่ทำให้ขอให้ไปสู่สุคติแชมเปี้ยนเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Medellin ข้าคือลูกเจ้าพ่อมั้งหนังตลกแอคชั่นกันเกรียนใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ